อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ นี่ เขาเรียกว่า จริงๆอ่ะจะเรียกซุ้มกอก็ไม่ได้หรอกครับ อันนี้เป็นพระพิมพ์รัศมี หลังจาน โห พระนะถ้าเกิดว่าหลังมีรอยจานน่ะ ทำไมจึงแพงกว่าไม่จานเขาถือว่า หลวงพ่อได้กำกับพลังจิตใส่เฉพาะองค์ไปอีกหนึ่งครั้ง อืม อ่ะใครรู้มั่งที่ไหน อืม โอ้เนี่ยเห็นไหมและยันสมัยโบราณน่ะนะยันการเขียนยันสมัยโบราณจะเป็นเอกลักษณ์เขาเลย พอคลาม พอคลาม ใช่เหรอพ่อโหนงไกลเคียงสุด พิมพ์นี้เรียกเป็นพ่อโหนงนะวัดคลองมาดันกันมาช้านาน เห็นไหมฮะ พอเนื้อละเอียดอ่า นี่ นะครับ นะ เก่าอะนะครับ เออนะตอนนี้ก็มีอยู่สองทาง นะครับสมัยก่อนเล่นเป็นพ่อโหน่งคลองบดัน นะปัจจุบันก็มีคนบอกเป็นพ่อค้าบางระกำ เป็นที่ไหนก็เอาว่าดีทั้งคู่เก่าแล้วแต่องค์นี้ได้พิเศษหลังจาน เห็นไหมฮะ อ่ะตอนนี้ระหว่างพ่อโหน่งคลองบาดาลกับพ่อค้าวัดบางระกำ เห็นมีสองกระแสที่พิมพ์กันอยู่ ในไลฟ์สด นะครับคนที่ฟังอยู่ก็ได้รู้ข้อมูลไปด้วย อันนี้ นี่น่าจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบ อันนี้น่าจะเสาห้าปีหนึ่งสองมั้งครับ
พิมพ์จันลอย
พิมพ์จันลอย
ยา
นะครับพี่อริยะผมว่าจริงๆอันนี้เป็นพิมพ์รัศมีนะ อย่างว่าเป็นพิมพ์รัศมี เฮ้ย จริงเหรอพี่พงศธรส่ง นะจันลอยพ่อนวมวัดกลางให้หน่อยถ้าจานตัวเดียวกันเนี่ยผมว่า ถ้าลายมือเดียวกันเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเป็นพ่อนวมวัดกลางได้
บางระกำ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่อบารกรรมห้าสี่ นะครับไม่แน่นะอาจจะหักมุมนะพี่พงศธรส่งนะจันลอย นี่พ่อนวมวัดกลางมาอาจจะนะฮะ พระป่าคว่ำนะ
ฮัลโหลร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าวพี่อริยะบอกพ่อโหน่งอ้าวมาอาจจะลดพระป่าคว่ำนะ แต่เป็นเกจิยุคเก่าแล้วอะไรก็ได้หมดนะ นะแต่องค์พระเนี่ยเป็นพิมพ์รัศมีละใช้แล้วชีวิตจะไม่มืดมนอ๋อองค์นี้มีจาน รูปเหมือนหลวงพ่อทบ นี่น่าจะเสาห้าปีหนึ่งสองป่ะ หนึ่งหนึ่งหกดิ อ่าโบราณเรียกจันลอย อ่ะนี่ เดี๋ยวอันนี้เป็นการบ้านพรุ่งนี้เดี๋ยวมาคุยองค์นี้กัน มาวิเคราะห์ว่าองค์นี้จะเป็นพ่อโนง อ่าหรือจะเป็นพ่อค้ามบางระกำหรือว่าจะเป็นพ่อนวมวัดกลางท่าเรือ อ่าพรุ่งนี้ หลายคณาจารย์เลยอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิเคราะห์องค์นี้กันอ่าฮะได้งานทำแล้วสนุกแล้ว ยิ่งมีจานต้องพ่อโหน่งชัวร์อ้าว เอาละครับ นี่ รูปเหมือนพ่อทบอ่ะมีกี่องค์กันนะ ได้พ่อทบบ้านนี้มาก็ อ่ะพ่อทบ อันนี้เก้าหก เก้าหกเขาเล่นบล็อกเนี้ยบล็อกที่บอกว่าเลขหกกับเลขเก้าห่างไขว้กันอย่างเงี้ย กิ่งตะกแตนยุคเก้าครับ หรือว่าจะเอาเป็นสมเด็จพ่อทบดี หนึ่งแปด นะ สมเด็จหนึ่งแปด นี่ชุดพ่อทบวัดชนแดน สมเด็จนี่ผมไม่เคยได้เลย มาเจอบ้านนี้ พ่อทบนี่เขาเรียกว่า พระเกจิเชิดหน้าชูตาเมืองเพชรบูรณ์ อ่ะนะครับก็ตอนนี้ผมเล่นก็เป็นพ่อโหนงอ่ะนะครับ อ่ะชุดพ่อทบใครอยากได้บ้าง อันนี้น่าจะปี หนึ่งสองมั้งเนี่ย เนี่ยอันนี้น่าจะหนึ่งสองสมเด็จหนึ่งแปดอันนี้น่าจะหนึ่งแปด อ่ะสายพ่อทบ ถ้ามาก็เดี๋ยวเอาไป ส่วนอันนี้ นี่เห็นไหม ถ้าแบบนี้ ดูนี้เป็นก็ดูนาดูนเป็น ดูนาดูนเป็น นี่ดูบ้านกลางเป็นนะเนี่ย
สมเด็จอินโดจีน
รูปหล่ออย่างเดียวขายได้หมื่นกว่า รูปหล่อพ่อทบเนี่ยผมผมเคยแบ่งแฟนเพจไป นะครับ เอาเนี่ย สามองค์อ่ะผมเอา สามองค์เอาเปิดไว้สองหมื่นน่ะพี่ชัดชัย นะครับสามองค์เปิดไว้สองหมื่นพี่ชัดชัย นะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะหมื่นกว่าบาท อันนี้ก็เป็นหมื่นอยู่นะ เนี่ย นะครับแล้วก็สมเด็จอีกอ่ะพี่ชัดชัยต่อเท่าไหร่ต่อได้ผมเปิดไว้สองหมื่นแล้วกัน อ่ะแต่ถ้าสมเด็จที่มีประสบการณ์โด่งดังกันเนี่ยสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยครับ อันนี้มีประสบการณ์โด่งดังมีการทำเก๊พิมพ์นี้พิมพ์เดียว อ่าเพราะเป็นรุ่นประสบการณ์ไงก็มีการทำเก๊พิมพ์นี้พิมพ์เดียวครับ อืม แท้ อืม เนื้อเดียวกันเก้าห้าปูนาค เห็นไหมแท้ก็จะเนื้อเดียวกันกับเก้าห้าปูนาคเนื้อเดียวกันเลย เนี่ย ตอนเนี้ยพอเรื่องราวประวัติชัดเจนคนหันมาให้ความสนใจ อันเนี้ยสมัยก่อนเซียนพระบอกเก๊ซึ่งจริงๆเป็นสมเด็จที่แท้และพิธีดีมวลสารดีและพิธีดีที่สุดมีประสบการณ์ด้วย อันนี้ผ้ายันท้าวเวส หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี เนี่ยอันนี้ทันตัวนะ อันนี้ทันตัวปู่โต๊ะนะ พ่อโหน่งยังอยู่ครับ อ่าอ่าผ้ายันปู่โต๊ะ ปู่โต๊ะอะไรก็ ศักดิ์สิทธิ์ ผ้ายันปู่โต๊ะใครอยากได้นะอ่ะพ่อโหน่งก่อน เอานาทีเดียวพอ เนี่ยซื้อพระที่เรารู้ มีความสุขที่สุด
แปดพัน
ผลแล้วมีจานด้วย เด็ดตรงมีจานนี่แหละครับ นะ ใครจะได้ไปไม่รู้องค์นี้มีจานด้วยครับเด็ดตรงมีจานนี่แหละครับ พระแบบนี้แขวนสบายใจ หมดเวลาครับ นะแล้วมีจานด้วย ใครได้ไปดีใจด้วยครับ โอ้พี่สาครได้ไปนะครับอ้าวนี่ ยินดีด้วยครับ อ่ะส่วนอันนี้ นี่ใครอยากได้เอาไปใช้นาทีเดียวไปพยันหลวงปู่โต๊ะ วัดประดูชิมพี พยันผืนนี้ น่าจะสร้างปีหนึ่งฝ่าด้วยนะ นะพยันท้าวเวสหลวงปู่โต๊ะผมว่าเราไม่เคยเจอกันนะ สองพันอ้าวนะจะเท่าไหร่ก็ใส่กันมาไอ้มีเอาเป่าผ้าให้พี่หน่อย นะอะไรจะมีความสุข ไปแล้วเนี่ยไม่ทันได้วิเคราะห์คนรู้เอาไปแล้วนี่แหละครับ เขาเรียกว่าวัดกันที่รู้กับไม่รู้พระเครื่อง หมดเวลาครับโอเค อายันหลวงปู่โต๊ะนี่หายากนะ เนี่ยท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่โต๊ะเนี่ยในสายเขารู้กันดีว่าหายากขนาดไหน อ้าวส่วนท้าวเวสอ่ะหยิบท้าวเวสมาให้หน่อย แม่พระบ้านมีความสุขจริงๆอ่ะท้าวเวสใช่ไหม ครับ ส่วนอันนี้ อ่าท้าวเวสวัดจุฬา ใช่ป่ะเมื่อวานแบ่งกันไปกี่องค์ปิดกันจนไม่พอ นะครับ นี่ ลงยาเขียว เหนียวซับใช่ไหม อ่ะ ท้าวเวสนะครับไม่ต้องแพง อยากแบ่งอ่ะท้าวเวสเมื่อวานแบ่งมาเท่าไหร่นะ
พันห้า
พันห้าเหรอเมื่อวานอ่ะ ใช่เหรอว่าแบ่งพันห้า
พันห้านะ
มีให้สามสิบองค์ เออเอาเอานี่เอาแพงขึ้นหน่อยเขาว่ากำลังมาเอาพันร้อยเอา เอาเขาว่ากำลังมาเอา เอาพันร้อยโอ้คุณไปซื้อที่อื่นสามสี่พันหมดอ่ะ ผมบอกแล้วว่าอะไรที่เป็นพระ นะครับที่ไม่เก่าผมแบ่งให้ถูกๆเลย เอาเอาพันร้อยพอเนี่ยมีให้สามสิบองค์ เอาไปทำกำไรได้ต่อว่าอย่างนั้นใช่ไหมบอกเออใครเอาไปแบบจะทำกำไรเอาไป เนี่ยเอาไปพันร้อยอ่ะ อ่ะพิมพ์ปิดกันไป เออนะที่อื่นสามสี่พันหมดเอาเนี่ยถ้าเป็นพระใหม่ๆผมแบ่งให้แฟนเพจแบบสบายใจเดี๋ยวขอนับก่อน อ่ะติดต่อ inbox เพจกันไปนี่ผมบอกแล้วว่าอะไรที่ผมอยากให้อ่ะมานะครับ แบ่งให้กันแบบ สบายๆเอาไป นะแน่นอนแล้วครับอะไรที่เป็นพระแบบผมให้ก็ให้ได้เลย โหนี่หายากเนาะ อันนี้เป็นสังกจาย นี่สังกจาย หลวงพ่อผูกวัดเขาดิน อ๋อไม่ใช่ที่ปูอ่อนวัดตึก นี่สังกจายปูอ่อนวัดตึก เนี่ยเนื้อยังกับปูยิ้มหนองบัวเนี่ย นะใครอยากรวยนะ ปูอ่อนวัดตึกเนี่ยไม่มีอะไรที่ทันชีวิตท่านนอกจากพระผงเนี่ย นี่น่าปิดตาพ่อเอีย เนี่ยน่าจะปิดตาพ่อเอีย กลจานด้วย อ้าว ใครอยากได้ปิดตาพ่อเอีย พ่อเอียล่ะ นะครับ เอา สี่พันพอ เอาสี่พันพอ มีจานด้วย อ่ะเอา สี่พัน บาทพอ นี่ใครอยากได้อะไรก็มาพิมพ์กันเข้ามา อ่ะคอมเมนต์นิ่งๆผมก็จะงงๆหน่อยนึงฮะ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะ อ่างทอง อ้าวสมเด็จหลวงปู่โต๊ะอ่างทองมีใครรู้จักมั่ง หลังเนี่ยปะรูปท่านไว้ โอ้สมเด็จปู่โต๊ะอ้าวใครเอาเอาสองพันเอา สมเด็จปู่โต๊ะหลังรูปเหมือน เอาสองพันบาท เอาใจแฟนเพจทั่วไทยอ่ะเนี่ยอันนี้เอาสองพันบาทเนาะ นี่ใช้ปิดหาปิดตาปู่ยิ้มแขวนไม่ได้เอาปิดตานี่ไปแขวนแทน อาจารย์แหนง เอาที่เพื่อนๆรู้จักง่ายๆดีกว่า พอแพรวัดพิกุลทอง เลี่ยมทองหนาตับทองเลี่ยมเป็นหมื่นอยู่แล้วครับ นี่ สมเด็จหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อแพร นี่ผมบอกเลยนะตะกรุดปู่ยิ้มน่ะดอกเนี้ยเนื้อนาคเนี่ยประกันให้เป็นปู่ยิ้มด้วย เนี่ยครับนี่คือตะกรุดนาคหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว ของแบบนี้จริงๆมีไว้ใช้นะ ต้องบอกว่าใครที่นะ เอาไปแขวนนี่ต้องบอกว่าสุดยอดอะสมัยก่อนการจะทำเงินทองนาคได้เนี่ย ไม่ง่ายอะนะครับอ้าวตะกรุดปู่ยิ้ม เนื้อนาคตะกรุดโลกธาตุอะเนื้อเงินเนี่ย เนื้อทองคำก็ยังหลายหลายแสนตอนนี้แน่นอนครับประกันให้ฮะเก๋คืนเพิ่มให้ห้าหมื่นเนี่ย เอาดอกแรกในชีวิตที่ได้ด้วย เนี่ยดอกแรกในชีวิตที่ได้ด้วยครับตะกรุดเงิน ก็ยังว่าหายากตะกรุดทองคำก็หายากนาคเนี่ยหายากสุดๆนะฮะ ต้องบอกว่าอานุภาพตะกรุด นะฮะของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนี่ย ไม่สามารถจะประเมินมูลค่าได้จริงๆ อ้าว สองนาที นะตะกรุดนาคปู่ยิ้มวัดหนองบัว ประเมินค่าไม่ได้หรอกครับเพราะไม่ เนี่ยอันนี้คือหยิบมาก็แท้เลย แล้วผมประกันให้เป็นปู่ยิ้มด้วย นะผมประกันให้เป็นปู่ยิ้มด้วย โอ้โหตะกรุดหลวงปู่ยิ้มนี่ทำไมปิดตาท่านยังเป็นปิดตาเบญจภาคีครับ โหมันมันประเมินค่าไม่ได้ครับสำหรับตะกรุดหนึ่งเดียวแบบนี้นะแล้วเป็นเนื้อพิเศษคือเนื้อนาค สมัยก่อนนะจะเนื้อแบบเนี้ย ต้องมีลูกศิษย์ นะ เขาเรียกอะไรนะทำแผ่นนาคมาให้ ผมว่าหายากจริงครับเพื่อนๆนะผมว่าคนได้นะครับต้องมีบุญจริงๆเพราะของไม่มีตังก็ไม่มีให้ไม่มีให้ครอบครองครับ อานุภาพของตะกรุดนะหรือเครื่องราง ยิ่งร้อยกว่าปีที่แล้วเป็นเนื้อ นะฮะ วัสดุที่ล้ำค่าเนี่ยเขาทำเฉพาะคนสำคัญอยู่แล้วครับ หมดเวลาครับ โหเห็นราคานี้ ไม่อยากให้เลยครับ โอ้ตะกรุดหลวงปู่ยิ้มเนื้อนาค โอ้ต้องบอกว่าเนื้อนาคนะครับ
พี่เกดแก้วค่ะ
แอดมินบอกเสียงอ่อยๆเป็นพี่เกดแก้วครับ
ไม่อ่อยอะค่ะ คือแบบแกใส่ยิงมาเลย คนสู้
ผมมีตะกรุดพ่อลุง
ยิงมาราคา
เนื้อนาค แต่ตะกรุดพ่อลุงไม่เก่าเท่านี้ อันนี้ชัดเจนครับ ผมประกันให้เป็นปู่ยิ้มวัดหนองบัวด้วยดอกนี้ก็จะเป็นดาราอยู่ในไลฟ์ นะ เนี่ย ที่ผมปล่อยแบ่งปันพระเครื่องผ่านไลฟ์มันจะเป็นตำนานนะเป็นก็เลยนะเป็นหนังสือที่พูดได้ เนี่ยแหละครับ อ้าว นะ สมเด็จ อ่าเผื่อใครจะเอาไป นะปล่อยได้เป็นทันยุคกันไปอันนี้แท้แน่นอนครับอันนี้อ่างทอง นะยุคนี้ก็แปดห้าโพเกียบนี่แหละครับ นี่อันนี้ก็แปดห้าโพเกียบนี่แหละครับ เห็นไหม ปัจจุบันเนี่ยเนี่ยเล่นแบบเนี้ยเนื้อเม็ดเม็ดแบบเนี้ย เป็นองค์หลายหลายล้านกันหมดนี่เขาก็เล่นเป็นทันไปแล้วนะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมวิธีผมพูดเนี่ยคือความจริงผมไม่เอาความไม่จริงมาพูดปัจจุบันเล่นสมเด็จที่เนื้อเม็ดเม็ดแบบนี้เป็นทันไปหมดแล้ว นะฮะ คนอะไรด้อยค่าของตัวเองเนี่ยนะเอาเนี่ยใครเอาหกพัน ผมก็ยังให้เป็นราคาโพเกียบปกติ หกพัน บาทซึ่งโพเกียบเดี๋ยวนี้ก็หมื่นกว่าบาทหมดแล้วเอา หกพัน นี่ คุณก็ได้ดูสองเนื้อดูดิฮะ ก็ไม่แปลกนะที่เขาจะเล่นทันเพราะมันก็เก่านะ แต่ก็แค่ไม่ได้เก่าลึกถึงขนาดนั้นแล้วกันนะ ครับอันนี้ก็เนื้อสูตรสมเด็จเหมือนกันผมใส่ไข่ปลาก่อน นะครับ เนี่ย เนื้อหาแบบเนี้ย ปัจจุบันเขาเรียกเนื้อหาแบบนี้กัน แต่ผมก็ยังผมก็ยังบอกว่าผมไม่เล่นแบบนี้ไงเป็นพระแท้ครับแต่อันนี้ไม่ทันสมเด็จโตเนี่ยก่อนสองพันห้าร้อยแต่ไม่ทันสมเด็จโตเนื้อแบบนี้ แต่ปัจจุบันเขาเล่นแบบนี้เป็นเนื้อที่เขาบอกว่าแพงผมก็งง อ้าว แอบอ้าวนะฮะ พี่อริยะจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระสมเด็จเยอะก็ก็สมควรให้เขาเล่นทันนะถ้าทำช้ำผมว่ามันก็เก่าพี่อริยะนะแต่นี่เป็นโพเกียบยุคต้น เนี่ยครับ ในสายคนเล่นพระระดับสิบปีขึ้นจะรู้กัน ว่าเนี่ยเป็นโพเกียบยุคต้น ครับ อ่ะ วัดระฆังนี่ปู่นาค นี่เอาปู่นาควัดระฆังไปใช้กัน เนี่ยปู่นาคแท้ๆเนี่ยวัดระฆัง อ่ะ สมเด็จปู่นาควัดระฆัง เนี่ยเอาสามพันพอ เอาสามพันพอ นี่เอาสามเอาฝังตะกรุดด้วยตายแล้ว อ๋อปกเก็บอยู่ต้นประมาณหกศูนย์โอ้ขอบคุณแม่ระยะมากๆฝังตะกรุดด้วยไม่เห็น เรียบร้อย เอาเอาสามพันพอ พี่สมศักดิ์เดชบวรมงคลโอ้ฝังตะกรุดนะแพงกว่านี้ ยุคเจ้าคุณรอด ขอบเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลสมเด็จพี่อริยะนี่ต้องบอกว่า แน่นจริงแน่นจริง นะใช่พี่อริยะมองมันเก่ามากนะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกองค์ อ่ะงั้นองค์นี้ นะครับ ผมก็ว่าถ้าบอกหกศูนย์นะพี่อริยะ เนื้อถึงเลย เนื้อใช่เลย นะอ้าวองค์นี้ องค์นี้เอา เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกัน
มีเด็กสักคน ทำเสียงจริงจัง
นะอ้าวอันนี้ นะครับเอา เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยครับเนื้อที่เป็นเม็ดๆแบบนี้ปัจจุบันเขาเล่นไปลงสิบล้านหมดแล้ว ในยุคนะ คนที่เล่นพระระดับสิบกว่าปีอ่ะจะรู้เลยว่าแบบเนี้ย นะครับเขาเรียกโพเกียบมีหลายพิมพ์ด้วย พอพี่อริยะบอกยุคปู่รอดอ่ะนี่เข้าใจง่ายเลย ปู่รอดวัดโพเกียบโอเคอ่ะอันนี้วางไว้นะตรงนี้ ถ้าบอกว่าเป็นเจ้าคุณรอดถอดพิมพ์ดั้งเดิมอ่ะอันนี้เราเข้าใจได้เลยครับเพราะนี่เป็นพระถอดพิมพ์แบบนี้แต่เนื้อเก่าโอ้น่าใช้นะถ้าพูดถึงยุคนี้นะ ครับพี่พีทเอ็นดูขอบคุณครับเนี่ยถ้าบอกถอดพิมพ์จากยุคเก่าไปที่พิมพ์วัดเกตเลย อ่าแต่เนี่ยเป็นพระถอดพิมพ์ ใช่ไหมฮะ แล้วเนื้อท่านนะ เนื้อท่านดุดันเหมือนกันนะผมบอกให้ ถือว่าดุเลยเนื้อเนี้ย เนี่ยผมถือว่าเนื้อเนี้ยดุเลยทีเดียวเชียว ถ้าได้เนื้อสมเด็จแล้วเก่าเกินองค์นี้ก็คือแท้ก็คือวัดระฆังอะว่าอย่างนั้นนะเนาะ โอ้ต้องเก็บไปสักองค์ก่อนเดี๋ยวใจเย็น ขอบคุณพี่อริยะมากครับ